มีความสุขและร่ำรวยดี ฉันก็คืออยู่ในผืนแผ่นดินที่มีความสุขดี เธอรู้ไหมคะว่าผืนแผ่นดินที่เธอรวยมานั้น ผืนแผ่นดินที่มีความสุขนั้น ผืนแผ่นดินที่เธอหลับตดหลับตดขี้ขี้นอนนอนนะคะ อยู่นั้นอย่างมีความสุขสบาย ผืนแผ่นดินที่เธอเนี่ยมานั่งสูบยาบ้าอยู่นั้น ผืนแผ่นดินที่เธอเนี่ยมานั่งขายปลาทองอยู่นั้น ผืนแผ่นดินที่เธอมาทำนะคะ บรรดาพวกนะคะ fast บ้าง work บ้างเหล่าต่างๆ เหล่านั้นอยู่นั้น และผืนแผ่นดินนะคะที่เราเนี่ยทำมาหาเลี้ยงชีพนะคะบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ อยู่นั้น ผืนแผ่นดินนั้นเนี่ย
โอ้ยอีกอันนึง
ถ้าเกิดไม่มีอธิปไตย
ไม่ต้องกินให้
ไม่มีใครที่รักษาแผ่นดินไว้ให้
จงกิน
เราทั้งหมดนั้นจะไม่ได้
กินไหว
มาทำอาชีพต่างๆ ที่คุณรักอยู่ในผืนแผ่นดินนั้นได้หรอก ถ้าอยากจะรู้ว่าผืนแผ่นดินไหนก็สามารถที่ทำให้คุณรวยได้ มึงลองไปอยู่โรฮิงญาสิ ฮะ ICJ มึงลองไปอยู่โรฮิงญาสิอีปลาทอง ฮะอีปลาทอง มึงลองไปอยู่ที่โรฮิงญาดูสิ ฮะ IC IJ แล้วก็อีปลาทวย
แก้ไม่ทิ้ง
มึงลองสิ มึงลองไปอยู่พม่าสิว่ามึงอ่ะจะสามารถทำ fast work ในพม่าได้ไหม มึงลองไปอยู่ที่ประเทศเขมรสิ มึงจะทำได้หรือไม่ ลองไปอยู่ ที่กะเหรี่ยง กะเหรี่ยงที่เพิ่งจะสถาปนาชาติของตัวเองอ่ะ มึงลองไปอยู่สิ มึงลองไปอยู่สิ อยู่ที่ดินแดน ที่มึงบอกว่าอยากจะแบ่งแยกดินแดนกันนักหนา RBN อะไรต่างๆ มึงลองไปอยู่สิ
ไม่ทิ้ง
มึงลองไปอยู่ในพื้นที่ดินแดนเงาะป่า ซึ่งนะคะเขาเนี่ยอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยแต่เขาอยู่ในพื้นที่โซน มึงลองไปอยู่ซิว่ามึงจะสามารถทำอาชีพมึงได้ไหม อันนี้แค่แนะนำเฉยๆนะว่าลองไปอยู่ดูซิ ลองไปอยู่ดูเฉยๆ ถ้าคุณเก่งนัก คุณฉลาดนัก คุณขายปลาทูแล้วรวยมาจากอะไรนัก มึงลองไปอยู่ดูซิ แล้วมึงลองให้อีเจ๊สมอ่ะ อีเจ๊สมที่ผัวตุยไปแล้วก็เลี้ยงลูกออกมาให้เป็นคนกบฏต่อชาติอ่ะ ลองให้อีเจ๊สมผู้ซึ่งเลี้ยงลูกออกมากบฏต่อชาติ กบฏต่อศาสนา กบฏต่อกษัตริย์ด้วย โดยเฉพาะอีลูกคนเล็กที่เป็นผู้ชายอ่ะโดนคดีคุก6 ปี ข้อหาไปจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับสำนักงาน ให้กับเจ้าหน้าที่บางคนของสำนักงานบางสำนักงาน แล้วก็กะว่าจะโลภโฉนด กะว่าจะโลภโฉนดเจ้าอ่ะ มึงลองให้อีคนพวกนี้เนี่ย ไปทำมาหาแดก อยู่ในแผ่นดินอื่นดูซิกูอยากจะรู้ว่ามึงจะรวยได้ไหม โอเคนะคะดร.มัลลิกาแค่อยากจะนำเสนอเฉยๆว่า เธอลองดูซิว่าเธอจะนำเสนอ คือเธอลองดูอะนะคะ เธอลองดู ถ้าเธอมั่นหน้ามั่นโหนกว่ามึงเก่งมากอะล่าสุดค่ะ เพื่อนสนิทของอีปาทวย เพื่อนสนิทของอีปาทวยรวยมาจากอะไร กูไม่อยากจะบอกมึงนะว่าอีแอปพลิเคชันของมึงเนี่ยนะ มันจะมีคนเนี่ย ใช้แอปพลิเคชันมึงเป็นที่ผ่านทางในการที่จะไปรับ job แต่กูอยากจะบอกว่ากูเคยเนี่ยใช้แอปพลิเคชันของมึงนะ ไปรับ job เพื่อให้เขียนเนี่ย นะคะ Presentation ปรากฏมันจะมีนะ คนที่ไปรับ job ในนั้นแล้วเสือกไม่รับผิดชอบ จ่ายตังไปแล้วแต่ส่งงานไม่ทัน3 วันแต่ปรากฏเราเนี่ยนะคะจ้างไป3 วันส่งงานไม่ทัน3 วันแล้วอ้างว่าขอคืนเงินค่ะอีควาย เพราะฉะนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันมึงเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบและก็ไม่ได้เจ๋งมากพอค่ะเพราะว่ากูเคยเนี่ยไปจ้างงานในนั้นค่ะ นะคะและปรากฏว่าไอคนที่รับงานรับจ็อบในแอปมึงอะนะคะปรากฏว่ามันทิ้งความรับผิดชอบค่ะแสดงว่าแอปนั้นเนี่ยไม่ได้มีความเป็นมืออาชีพในความที่จะรับผิดชอบเราไม่สามารถในการที่จะประเมินได้เลยว่างานจะเสร็จหรือไม่เสร็จส่งทันหรือจะไม่ส่งทันมึงต้องเสี่ยง เข้าใจไหมคะอีน้องซีแล้วก็น้องเจ เข้าใจนะคะแอปมึงเสี่ยงมากแอปมึงเนี่ยเสี่ยงมากกูเคยใช้แล้วค่ะ กูเคยใช้แล้วค่ะแอปมึงเสี่ยงมากเสี่ยงกับการที่ว่าอีคนที่รับจ็อบในนั้นเนี่ยมันจะไม่ส่งงานให้ มันศิลปินติดแตกกันหมดเลยแต่ละคนน่ะ ส่วนมึงซึ่งเป็นเจ้าของแอป มึงซึ่งเป็นเจ้าของแอป เป็นคนกลางมึงรับเงินอย่างเดียว มึงรับเงินอย่างเดียวและมึงก็ไม่รับผิดชอบ โอเคนะคะนี่คือกูสะท้อนให้มึงฟังแล้วนะดร.มัลลิกาได้สะท้อนให้เธอฟังแล้วและฉันเป็นคนใช้แอปนั้น มาตั้งแต่ประมาณหลายปีที่แล้วกูใช้ไปแล้ว เลิกใช้ไปหลายปีแล้วเลิกใช้ไปตั้งแต่ฉันไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์กูเลิกใช้เลยใช่ไหมเพราะกูกลัวว่ามึงไม่ส่งงานกูแล้วปรากฏว่ากูก็ไม่สามารถที่จะไปเคลมงานกับใครได้เต็มที่ ไอคนที่รับจ้างในนั้นเนี่ยมันก็คืนเงินไม่กี่หลัก มันก็คืนเงินและมันก็อ้างว่ากูมันไม่ทำ แม่ ศิลปินติดแตกกันแต่ละคนเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่อยู่ในนั้นอ่ะมึงไม่มีความเป็นมืออาชีพในการที่จะรับผิดชอบได้เพราะมึงไม่มีตัวไม่มีตนค่ะเพราะทุกคนติดต่อสื่อสารกันทางแอปค่ะ เห็น account แต่ไม่เห็นหน้าค่าตาชื่อสุกุลลุนชื่อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณจะพัฒนาแอปพลิเคชันของคุณนะคะ ดิฉันดร.มัลลิกาผู้ใช้งานจริงฉันบอกเธอตรงๆนะคะ คนเลิกใช้แอปเธอเนี่ยเพราะว่าไอคนที่รับจ้างอยู่ในนั้นเนี่ยมันมีงานประจำและมันก็รับจ้างอยู่ในนั้นเสร็จแล้วมันหลายคนที่ไม่มีความรับผิดชอบส่งงานไม่ตรงเวลาและไม่สามารถส่งงานได้มีค่ะ อะไรอ่ะ
พี่เต้เล่นสกปรก
เล่นสกปรกอะไรอ่ะ
ตั้นมันเอาช็อกโกแลตมายัดใส่ปากพี่เต้ ก็แค่เอาบอล แล้วพี่เต้ก็เอาช็อกโกแลตมาตายตาตัน
ฮะถึงตายเหรอ
ถ้าเธอจะเล่นกันน่ะเธอไม่ต้องให้ฉันเป็นกรรมการ ไม่ถ้าเธอจะเล่นกันเธอต้องไม่ต้องมาฟ้องฉันเธอก็เล่นกันไป ฮะ เธอก็มารทั้งคู่อ่ะมารขาวมารดำ เธอไม่ต้องมาฟ้องฉันเธอไปเล่นกันไปเลยแล้วเสียงถ้าเธอเสียงดังรบกวนถ้าท่านผู้ชมของฉันบอกว่าเสียงดังเด็กๆเสียงดัง ฉันก็จะจับเธอไปนอนห้องนู้นเลยนะ
ห้องช้าง
ห้องพระ มันมีห้องพระห้องมืดๆอีกห้องนึงจับไปนอนห้องพระเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็มันเสียงดังอ่ะ
มาดาไปไหน อ้าว
ก็ถ้าเกิดเธอจะให้ฉันนอน ห้องนี้กับเธอเธอก็ต้องเสียงเบานิดนึงเธอเล่นกันอ่ะ เสียงเบานิดนึงเธอไม่ต้องเสียงดังมาก ถ้าเธอเสียงดังเดี๋ยวฉันจะหยุดไลฟ์แล้วฉันจะไปเล่นกับเธอนะ ไอเรื่องตีลังกานี่ฉันถนัดเลยนะ
เล่นเตียงกา มาเร็ว
แต่เราไม่ถนัดนะ
มาเล่นตีลังกาเร็ว มาเล่นตีลังกาสิ มาเล่นตีลังกาเร็ว
ไอเกมไข่เนี่ยพี่เต้ยังไม่เล่นใช่ไหม
เกมเด็กๆฉันไม่เล่นหรอกไอตีลังกาสามตลบอันนี้แค่ตลบเดียวฉันเล่นสามตลบเว้ย
เอามาเร็ว ไป โชว์เร็ว ไปโชว์ที
โอ้
ไปโชว์
จะมาโชว์เลยล่ะ
ไปโชว์เร็ว
โอ้ยมัน
เดี๋ยวถ่ายให้
โอ้ฉันจะไปโชว์เลยล่ะฉัน มันเล่นเนี่ยฉันเล่นสมัยเด็กๆแล้ว
ไป
เอาเธอไปโชว์สิ
เร็ว
เอาเธอไปโชว์ เอาไปลองเธอโชว์สิ
เฮ้ย กำลังเล่นเกมให้อยู่เนี่ย
ปะโถเล็กๆเด็กๆแบบเนี้ยเด็กๆเลย
เอาป้ามาลงดิ
ปะโถมันเด็กๆแบบเนี้ย
ตาลงตาลง
กำลังเล่นอยู่
อ๋อรู้แล้ว
นี่มันต้องอย่างนี้เว้ย บ้าใครก็เล่นกันอย่างนั้นมันเด็กๆอ่ะ ถ้ามันเด็กๆมากโอ้ยมันเด็กๆอย่างนั้นมันเด็กๆเว้ย มันเด็กๆอย่างนั้นใครก็เล่นอย่างนั้นกัน
เออขนม
นี่
เอาขนมตัดทิ้งไว้
เล่นเด็กๆเขาเล่นท่าเด็กๆเอาใหม่เว้ย
มันท่าอะไร
มาดูป้าดูป้า
คนนั้นมันเล่นท่าอะไรกันนั่นน่ะ
เธอจะดูไหม จะดูนี่ปะโถใครเขาเล่นท่าเด็กๆกันปะโถเอ้ย Gen Alpha มันจะมาสู้ Gen X baby boom ได้ไง เอามา เธอมัน Gen Alpha เกิดน้ำร้อนลวกมายังไม่ทันเท่าไหร่เธอจะมาสู้ฉันได้ไงไอ้ไหนเธอลองด้วย เอาไปลอง 1 2 3ปะโถ ไม่มีท่าอะไรเลยดูป้านะนี่น้องตั๊กดู
โอ้ย มาลองมันดิ
โอ้ยกูปวดหัว ปวดหัว
โอ้ยเจ็บแขน หัวเข่าทับแขน หัวเข่าทับแขน
เนี่ยทุกคน
ไปลืมนู่น
ปวดหัว
ไปนู่น
เอาตัด
50 อ่ะพอแล้วนะป้าเล่นแค่นั้นน่ะ
ตลกไหมดิ
ป้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วป้าไม่ควรจะไปเล่นอะไรสดิสดิ้งอย่างนั้นหรอกเธอนี่ก็ทำให้ป้าเสียคนตลอดเลย
อะไร
<laughs> จริงๆจริงๆคืออยากเล่น
เสียตัว มาไลฟ์สดเสร็จมาเล่นนะ ใช่ไหม
อะไร
ไลฟ์สดเสร็จมาเล่นนะ
ใช่ไลฟ์สดเล่นอ่ะไลฟ์สดเสร็จแล้วค่อยเล่น
โอ้สัญญา
เดี๋ยวป้าขอไลฟ์สด สัญญาอีกอะ
แม่
<laughs> สัญญา
ถ้าไม่สัญญานะ
สัญญาอะไรไหนสัญญาใหม่สิ อะไรนะเมื่อกี้สัญญาว่า
ถ้าไม่สัญญานะ
อะไร
ตีลังกา
<laughs> ไลฟ์สดเสร็จแล้ว ถ้าเขามาหลับซะก่อนนะ
เพื่อจะเปลี่ยนเกมลง
<laughs> ปวดหัว หลานบอกเจ้าครับ <laughs> ค่ะทุกคน สนุกสนาน นะคะทุกคน ใครมีหลานก็ต้องเล่นกับหลานแบบนี้แหละถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหลานไม่สนิท
แบบนี้ป่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวหลานไม่สนิทด้วย
ต้องมาคุยเซเว่นเอา
โดยสรุปเลยนะคะทุกคน คือคนเนี่ยไปเจอ TikTok แห่งหนึ่งซึ่งเป็น TikTok ของพวกชาวมานาโคนักข่าวชาวมานาโคน่าจะถูกจ้างนั่นแหละแล้วก็มีการเปิดภาพคือไอ้คนนี้หนีคดีจากเมืองไทยแล้วไปอยู่มานาโคถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนจากกรณีการไปทำเข็มทิศชีวิตแล้วก็ สร้างคอร์สหนึ่งเนี่ย ต้องจ่ายตังค์หลักแสนหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านเสร็จแล้วก็เอาคนเซเลบดังๆเนี่ยไปคือ คนเซเลบดังๆเนี่ยฉันก็ไม่รู้นะถ้าไม่ตีตัวออกห่างมาซะก่อนอีคนเซเลบดังๆเหล่านั้นจะโดนจับด้วยล่าสุดเนี่ยยายเข็มทิศชีวิตเนี่ยก็คือหอบเงินหอบผ้าหอบผ่อนหอบของเนี่ยไปอยู่ที่มอนาโค ไปอยู่ที่มอนาโค
อร่อย
แล้วล่าสุดก็ ถ้า ล่าสุดก็คือไปอยู่ที่มอนาโค แล้วก็ ไปออกการเปิดใจคนก็เลยเห็นคลิปก็เลยเอามาลงแชร์แล้วก็
ไม่ได้ขอเล่นบ้างดิ
นักข่าวเขาก็เลยรีวิว
ไหน
แล้วก็เอามาลงแชร์
เก่งแค่ไหน
นะคะ
มา
มีคนถามว่าหนีคดีอะไรเอาอีเจ๊ก็ คดีฉ้อโกงไง
อันนี้ตายดี ผมหน้าบอกไงวะ
เอาอีเจ๊ มึงอย่าบอกนะว่าชีวิตมึงดีขึ้นเพราะเข็มทิศชีวิตอ่ะมึงไม่ได้โดนฉ้อโกงอ่ะ เข็มทิศชีวิตเนี่ย โดนแฉ โดนดาราออกมาแฉ โดนเซเลบออกมาแฉ โดนคุณพี่คนนั้นคนนี้ต่างๆล้วนเป็นดาราออกมาแฉ
ป้าครับ
และดาราเหล่านั้นเนี่ยถ้าไม่ออกมาแฉซะก่อนดาราเหล่านั้นก็จะถูกกระทำความผิดไปด้วยฮะ
ขนมหมดแล้วอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรงั้นขอบคุณมาก
ติ๊ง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 
อะไรของเธอวะ
ติ๊ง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 
ไม่ใช่ฉันทำตรงนี้สิ อะไรวะ
แม่งเอ้ย ก็ส่งเราอย่างดีนะ
อ่ะ ประมาณนั้นทุกคนอ่ะสรุปเลยก็คือว่าถ้าใครจำเรื่องเกี่ยวกับเข็มทิศชีวิต คือมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับฉ้อโกงกัน แล้วก็ขณะเดียวกัน นะคะก็ มีคดีที่ดารามีเซเลบมีใดๆทั้งหลายเนี่ยที่เข้าคอร์สนี้เขาก็มาร้องเรียนว่าเขาโดนหลอก
ป้าครับ
อะไรของเธอเนี่ย เธอเป็นอะไร อะ ขายแคบหมูไหมแต่แคบหมูหมดแล้วไม่มีแคบหมูจ้ะ
ไม่มีแล้ว
แคบหมูหมดแล้วจ้ะ
แบบนี้
เดี๋ยวต้องรอให้ทางพะเยาเขาส่งมาก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเปิดตะกร้าอื่นไหม คิดขึ้นเองหรอกมันเป็นหลักคำสอนที่ไปประดิษฐ์ประดอยมาจากหนังสือธรรมะตรงนั้นหนังสือธรรมะตรงนี้แล้วก็ใช้ทักษะในการเรียบเรียงขึ้นซึ่งการเรียบเรียงนั้น
ป 6
ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะคะ
ป
ต่างๆแต่ว่าปรากฏว่าไอ้คอร์สที่ลงอ่ะ
6
เธอจะ ลงเป็นหลักแสนลงเป็นหลักล้านอ่ะบางคนละหมดเงินไปหลายล้านมากเซเลบหลายคนอ่ะเหมือนคือเงินให้ได้มาง่ายอ่ะก็มูลงไปหลายล้านมากอ่ะนั่นแหละ ก็กลายเป็นแบบ เหมือนคดีเป็นคดีความเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดฉันจำไม่ผิดเนี่ย
ไม่มีโล
ก็มีเรื่อง มีเรื่อง story หลายหลายเรื่องนะคะทุกคนโอเคทีนี้ฉันแค่จะรีวิวให้ทราบว่า
เราจะเอาไปสนามมวยแล้ว
ยายเจ๊คนนี้เนี่ย
เราจะว่าตัวตาเดี๋ยวพี่แจ้
เขาไปทำดั้งเขาไปทำหน้าแล้วเขาก็ไปอยู่ที่โมนาโค แล้วปรากฏว่า something like that หลายคนไม่เจอเขามานานแล้วว่าเขาไปไหน something like that นะคะแต่ว่าคนก็ไปเจอคลิปที่โมนาโค ประมาณว่า ก็เลยเอามารีวิวเป็นข่าวประมาณนี้อันนี้คลิปที่จะเล่าให้ฟังอะนะ บางคนที่อาจจะไม่โดนคดีเดียวกันนี้เดี๋ยวฉันดูนะเข็มทิศชีวิตโดนคดีอะไร เข็มทิศชีวิตโดนคดีอะไร นี่ไง
หลบไงวะหลบไงนะ เรียนที่
เขาเคยไป
รัวรัว
ให้เข้าปากคำเพิ่มคดีที่ เกี่ยวกับ ต่างๆ
พี่ผมขอยอม ขอยอมเถอะ
เลยพี่เต้ก็ใส่รวม
ขนาดนี้
มันเขาจะมีคดีกับพวกเซเลบหลายคน
ไม่ได้เร็ว
something like that
แต่ว่าตัวพี่เต้ดูดิ
ประมาณอย่างนั้น คือที่เล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นข่าวที่นักข่าวนำมารีวิวว่า บุคคลผู้ซึ่งเคยมี เกี่ยวกับ
เอาได้เดี๋ยวไป
การ ดาราเซเลบอะไรต่างๆออกมาเปิดเผยแล้วก็ออกมาแฉ เขายังมีชีวิตอยู่แล้วเขาก็ ไปวนเวียนอยู่ที่ประเทศโมร็อกโกหรือ something like that แล้วเขาก็ไป เป็นนาธาน
แล้วก็ พี่เต้
คือปลอมประวัติตัวเองอยู่ที่ประเทศโมร็อกโก
แล้วมันก็ชนะ
ปลอมประวัติตัวเองไปปลอมประวัติตัวเองอยู่ที่ประเทศโมร็อกโก
วาง
เขาไม่ได้บอกใครว่าเขาเนี่ยทำโครงการอะไรแล้วได้เงินจากใครไป
วางตัวเอง
นะคะแล้วก็อะไรต่างๆคือ ไปชุบตัวอยู่ที่นู่นน่ะ ประมาณนั้นโอเคนะคะฉันเล่าให้ฟังแค่นี้แล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามข่าวตอนต่อไปเพราะว่าจะมีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแห่งคดีต่างๆที่เขาตามหาไอ้เข็มทิศนี่อยู่ว่ามึงหายไปไหนนะคะเขากำลังจองกฐินอยู่ นะคะที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อดารานักร้องอะไรทั้งหลายที่โดนยายป้าเข็มทิศชีวิตเนี่ยอ๋อเขายังมีชีวิตอยู่แล้วเขาก็อยู่ที่โมร็อกโกค่ะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะเพราะว่าเขามีคลิปที่สัมภาษณ์รีวิว
อุ้ยเหี้ยผู้หญิงด้วย
ลง TikTok อยู่ที่โมร็อกโกค่ะ
โอเค
สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ Welcome back